วันนี้เราจะมากิน พุดดิ้งน้ำเต้าหู้ทรงเครื่องกันนะครับผมเจนะ เดี๋ยวเราไปกินกันเลย นี่หน้าตามันก็จะเป็นอย่างนี้
ว้าวมันเป็นแบบนี้
ดูเครื่องมันข้างล่างด้วย
ทิ้ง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 เลย มี
เม็ดบัว
ลูก บัว มี น่าจะมะพร้าวพุดดิ้งมะพร้าวมีถั่วแดง มีลูกอะไรก็ไม่รู้ ไปกินกันเลย อร่อย ลูกบัว
ทำไม
มันไม่หวานนะคะ มันค่อนข้างจืดเพราะว่ามันเป็นเจ